Segovia เมืองเก่าในสเปนที่เหมือนหลุดมาจากหนังประวัติศาสตร์ เดินเข้าเมืองก็เหมือนเดินทะลุเวลากลับย้อนกลับเข้าไปที่ในยุคโรมัน กับหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ทางวิศวกรรมที่ยังคงอยู่ นั่นก็คือ The Roman Aqueduct ไม่มีปูน ไม่มีเหล็กเสริม แต่มันยังยืนหยัดอยู่ได้นับพันปี มันคือพลังของสถาปัตยกรรมยุคโบราณ ที่อยู่กับเรามาจนถึงปัจจุบันนี้ เมือง Segovia ตั้งอยู่ทางตอนกลางของสเปน ไม่ไกลจากกรุงมาดริดนัก เป็นเมืองเล็กๆ ที่อบอวลไปด้วยกลิ่นอายของยุคกลาง และก็สิ่งที่โดดเด่นที่สุดนั่นก็คือสะพานส่งน้ำโรมัน หรือว่า Aqueduct of Segovia นะครับ สร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 1 โดยจักรวรรดิโรมัน สะพานส่งน้ำนี้มีความยาว 15 กิโลเมตร แต่ส่วนที่โด่งดังที่สุดนั่นคือแนวโค้งที่พาดผ่านกลางเมือง มีถึง 167 โค้ง ที่น่าทึ่งก็คือในการวางหินแกรนิตเรียงซ้อนๆขึ้นไปเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ปูนเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่ใช่แค่สะพานส่งน้ำเท่านั้นนะครับ Segovia ยังเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ เช่นปราสาทอัลคาซาที่ว่ากันว่าเป็นแรงบันดาลใจให้ดิสนีย์ มหาวิหารสไตล์โกธิกอันสวยงาม และตรอกซอกซอยในเมืองที่มีเสน่ห์ไม่แพ้กัน ใครที่หลงใหลเรื่องราวเก่าๆ และสถาปัตยกรรมที่เหนือกาลเวลา ต้องมาเที่ยว Segovia ครับ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามไกด์เต้ยไว้นะครับ